ยายตาสวัสดีค่ะโอลาฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ยายตาจะไปตรวจเลือดนะคะ นัดตรวจเลือด ไทรอยด์เป็นพิษค่ะพี่น้องค่ะ ครบรอบสามเดือนเนาะ ช่วงนี้เป็นสามเดือน ตั้งเก้านี่ก็สิไปทุกเดือนจ้ะ แต่ว่าหลังๆมานี่จะเป็นสามเดือนไปเทื่อหนึ่ง อาการเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เห็นเอ่อมันมีคอมเมนต์ในกลุ่มสะใภ้นอร์เวย์เนาะเพิ่นก็ป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษคือกันกับยายตาเนี่ยแหละ แต่ว่าเพิ่นว่าช่วงนี้มันทรมานมาก หัวใจเต้นเร็ว แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับยายตาก็เป็นค่ะแรกๆเป็นหนักเลย ที่นี่ก็เลยลองลองเซากินกาแฟเบิ่งค่ะ เพราะว่าเบิ่ง YouTube เราไปเห็นนั่น เห็นคุณหมอท่านหนึ่งเพิ่นแนะนำว่า ผู้ใดช่วงนี้ผู้ใดดื่มกาแฟหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ให้เลิกกินซะก่อนค่ะ เพราะว่ามันสิมีผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจว่าซั่นหมอเพิ่นว่า ยายตาก็เลยลองเลิกกินเอ่อ กาแฟเบิ่งค่ะก็ก็ก็คันอยากก็จิบแหน่พอได้หายอยากจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าแอลกอฮอล์นี่บ่กินอยู่แล้วแอลกอฮอล์บุหรี่นี่ห้ามเลย แต่ว่ากาแฟนี่คันหยุดได้ก็หยุดค่ะ ช่วงนี้เราเป็นไทรอยด์เป็นพิษว่าซั้นหมอก็แนะนำยายตาก็เลยหยุดค่ะ ก็เลยดีขึ้นช่วงนี้หมอก็ลดยาลง ปกตินี่สิกินสองเม็ดเช้าสองเม็ดแลง เดี๋ยวนี้ก็เป็นเม็ดครึ่งเช้า แล้วก็ยามมื้อแลงก็กินเม็ดเดียวค่ะ อันนี้ก็ดีขึ้นละ
อันนี้เป็นท่าเรืออยู่ที่โปชาค่ะ เป็นท่าเรือส่วนตัว อันนี้วิกยาทางไปโรงพยาบาลค่ะพี่น้องค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นทรอนแฮมฟืเดนคือกันเด้อค่ะ ใหญ่ใหญ่กว้าง
เรือเดินสมุทรขนคอนเทนเนอร์ ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลเซนต์โอลาฟที่เอยคังเงอร์
มาเข้าห้องน้ำโรงพยาบาล อันนี้สังเกตอยู่ทุกๆที่จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ก๊อกน้ำสีฟ้าๆ จะเป็นน้ำเย็น ข้างซ้ายแดงๆนี่จะเป็นน้ำร้อนค่ะ เกือบทุกที่ค่ะจะมีก๊อกน้ำแบบนี้อยู่นอร์เวย์ เพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาวค่ะ ตรวจเลือดเสร็จแล้วรอเบิ่งผลทางอินเทอร์เน็ตค่ะ หมอสิส่งไปให้ เฮาก็ผ่านทรอนแฮมฟิวเดนคือเก่า กำลังสิไปร้านเอเชียค่ะพี่น้องค่ะ
นี่นะ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านเอเชียนะคะ คนฟิลิปปินส์เปิดร้านเอเชีย Hei hei
Hei, god dag.
Hei hei ฮัลโหล
Hei, hei.
ไปร้านเอเชียมาค่ะ ไปตรวจเลือดแล้วก็แวะร้านเอเชียนั่นแหละ แต่อันแนวหนึ่ง เจ๊ตาที่ซื้อมาหนึ่งเขาจ้ะ ไปแกะเบิ่ง ว่ามันเป็นแบบใด เห็นแตะมูเขาซื้อเขาก็ อันแนะนำว่าพี่ตาไปซื้อที่ร้านอันยายฟิลิปปินส์สิ มีที่นึ่งด้วยนะนึ่งข้าวเออ เป็นแบบนี้นี่เอง สิได้ล้างทำความสะอาด มีสองโถค่ะพี่น้องสองเถา เฮ็ดเป็นไม้แบบนี้ อืมก็ดีอยู่นะ เอาไว้ทำหนึ่งเขาหนึ่งแนวอยู่แนวกินจ้ะ ที่สำคัญก็นึ่งข้าวเหนียวล่ะเป็นแบบขอบ เวลาวางใส่มันก็จะได้ส สนิทกัน เข้าท่า ราคาร้อยเจ็ดสิบห้าจ้ะ ร้อยเจ็ดสิบห้าโครน ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง ร้อยเจ็ดสิบห้าโครนเอาซุปลงไปแบบนี้ ดีเลย นี่ตาล้างแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ล้างแล้วจะเอาไปตากแดดไปตากข้างนอกค่ะมื้อนี้แดดดี เดี๋ยวสิหอบไปตากข้างนอก ตากแดดค่ะ แดดดีมื้อนี้ ตากแดดตากแดด Hva gjør du, Olav?
Jeg lager ved.
Lager ved?
Ja.
อ๋อ นางพาฟืนจ้ะพี่น้อง ค่ะ
Du kan, du kan filme det som er her.
พาฟืนอันอันนี้เป็นอันฟืนฟรีน้องๆข้างบ้านเขาเฮ็ดบ้านค่ะ เขาก็เลย
Kan du
มีเศษไม้
filme der?
มีเศษไม้มาให้ได้หลายเติบมุมปีอยู่ นี่เอาใส่รถอัน รถไถมาให้เลย ได้มุมปีหน้าพอดี ป้าเจ้าคือขยันแท้ไปโรงพยาบาลมาแล้วกะ มาเฮ็ดเวียกต่อ โอ้ยข่อยสมัครเงินเจ้าแท้ <laughs> ซากได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง คู่มือนี่บอกจะปากเปียก สำหรับคลิปนี้ยายตาก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ยายตาก็ขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะสำหรับ มีผู้ติดตามร้อยหนึ่งยายตาก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> ฝากติดตามไปเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับคนเก่าก็รับชมติดตามต่อไปสำหรับคนใหม่ก็ฝากติดตามให้ยายตาเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ